สวัสดีค่ะทุกคน CHAMAI Channel ค่ะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดเผยนะคะรายได้ก้อนแรกนะคะจาก YouTube นะคะ ซึ่งปิ๊กเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนก็เป็นเงินที่เป็นจำนวนไม่มากนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะมาเปิดเผยรายได้รวมถึงนะคะ เปิดเผยไทม์ไลน์นะคะ ว่าวิธีการทำช่องของ CHAMAI Channel หรือฉไมใส่ใจกินน่ะกว่าจะได้เงิน 1 ก้อนเนี่ยซึ่งเป็นจำนวนไม่เยอะนะคะ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีไทม์ไลน์หรือก็มีขั้นตอนนะคะ ยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฉไมนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่กดติดตามนะคะ ให้ช่อง CHAMAI Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอด sub ก็อยู่ที่ 3,800 ยอดแล้วนะคะ ตัวของฉไมเองนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่มีคนติดตามนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้กับ YouTube ได้เมื่อไหร่ด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังดูนะคะว่า กว่าจะได้เงินก้อนแรกนะคะ มันใช้เวลาเท่าไหร่และเงินก้อนแรกของฉไมเนี่ยได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง CHAMAI Channel เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับ ช่องของ CHAMAI Channel นะคะ ก็เปิดนะคะ ลงคลิปครั้งแรกวันที่ 18 กันยายนนะคะ 2562 ค่ะทุกคน ใช่แล้วค่ะ มันใช้เวลา 1 ปีกว่านะคะ ในการสร้างรายได้ที่จะกว่าจะได้เงินก้อนแรกตัวนี้มานะคะฉไมลงคลิปครั้งแรกวันที่ 18 กันยายนค่ะ แต่เราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ไม่นานนะคะฉไมใช้เวลาไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ ก็คือฉไมนะคะผ่านเกณฑ์มีผู้ติดตาม 1,000 Subscribe แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ในวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ ซึ่งสามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้นะคะฉไมก็ไปเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ ที่ระหว่างลงคลิปอันแรกนะคะ ซึ่งฉไมอย่างที่เคยอัดคลิปไปว่าฉไมไปเล่นเรื่องของชิมช็อปใช้แอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งก็มีผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มียอด 150,000 วิวเนาะสำหรับคลิปนั้นนะคะ มันทำให้มีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนนะคะก็คือว่าจะต้องไปสมัคร AdSense นะคะ เพื่อที่จะใส่พินนะคะ ใส่ข้อมูลที่เป็นเลขที่บัญชีของเราใน Google AdSense อีกนะคะฉไมนะคะ ก็ไปทำทุกอย่างตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็จนครบ 10 เหรียญนะคะGoogle AdSense นะคะ ก็จะส่งพิน 6 หลักมาให้ฉไมนะคะ ซึ่งฉไมก็ได้รับพินนะคะ วันที่ 21 ธันวาคมค่ะ ก็ใช้เวลา จากการที่เราครบ 10 เหรียญนะคะ จนถึงรับพินก็ประมาณ 2 เดือนนะคะ เมื่อฉมัยได้รับพินนะคะฉมัยก็ยังไม่ได้เงินนะคะ เพราะว่าฉมัยเนี่ยทำรายได้ได้ประมาณ 50 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตามกฎเวลาที่จะโอนนะคะ มันจะต้อง100 เหรียญขึ้นไปนะคะ เขาถึงจะโอนเข้าบัญชีที่เราไปใส่ไว้ใน Google AdSense ได้ฉมัยก็เฝ้ารอนะคะ มันก็ยังไม่มีคลิปที่เปรี้ยงๆปังๆนะคะ จนกระทั่งมาคลิปของสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะที่ทำให้ฉมัยได้ มียอดวิวขึ้นมานะคะ ซึ่งมันก็ทำให้รายได้ของฉมัยนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จนกระทั่งเดือน พฤศจิกายนนะคะฉมัยก็มียอดรวมนะคะถึง 156 เหรียญนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะ สร้างรายได้นะคะ แล้วก็ได้รับเงินก้อนแรกจาก YouTube นะคะ ซึ่งการตัดยอดเงินของ YouTube นะคะ เขาก็จะตัดเป็น 1 เดือนนะคะ ก็คือ 1-30 หรือ 1-31 แต่ถ้าสมมติเราไม่ถึงเขาก็จะสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง แล้วถ้าเดือนไหนที่ยอดสะสมถึงเขาก็จะตัดนะคะให้เรานะคะ โดยเราจะทราบยอดก็คือวันที่ 12 เนี่ย เราจะรู้แล้วว่ายอดในช่องเราจะถึงหรือไม่ถึงนะคะ แล้ววันที่ 21 นะคะ เขาก็จะมีอีเมลมาถึงเรานะคะว่า เราจะมีเงินเข้าบัญชีเรานะคะ ภายใน 5 วัน ซึ่งฉมัยก็ได้รับอีเมลในวันที่ 21 แล้วก็ได้รับเงินนะคะ ในวันที่ 23 นะคะ ซึ่งเป็นจำนวนเงินเท่านี้ค่ะ ก็เป็นจำนวนเงิน 4,400 กว่าบาทนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะนะคะ เฉลี่ยนะคะฉมัยทำช่องนี้ประมาณ 1 ปี กว่าๆเลยด้วยซ้ำนะคะ ถึงจะได้เงิน 4,000 นี้มา ก็คิดดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันตกกันเดือนละ เท่าไหร่เองนะคะ 300 ตกวันละ 10 บาทเองด้วยซ้ำ แต่ฉมัยทำด้วยใจนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ซึ่งเราก็อยากจะเป็น กำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ ซึ่งไม่มีคนติดตามแล้วก็ไม่มีชื่อเสียงอย่างเรานะคะ ได้เข้ามาทำ YouTube กัน แล้วก็เปิดสร้างรายได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แม้ว่าจะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เรานะ เพราะว่าถ้าใครได้ลองทำ YouTube ก็จะรู้ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากในการที่จะมีคนมาดูเรา ทั้งที่เราไม่มีชื่อเสียงแล้วเราก็ไม่มีคนติดตามนะคะ จะทำยังไงให้คนติดตามเรา มันก็เป็นโจทย์ที่ยากอยู่แล้วนะคะ จะทำยังไงให้คนดูคลิปเราก็ยากไปอีกนะ สำหรับวันนี้นะคะฉมัยก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ที่ติดตามช่องฉมัยชาแนลนะคะ และก็อย่างที่ฉมัยเคยโพสต์ไปแล้วนะคะว่ารอบหน้านะคะฉมัยก็จะมาแจกนะคะ ตัว ของนะคะสำหรับ ตัวเงินตัวนี้นะคะฉมัยก็จะแบ่งนะคะแจกให้กับเพื่อนๆในช่องเพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆในช่องนะคะด้วยแต่อาจจะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับช่องของฉะหมัยชาแนลนะคะแล้วจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่ติดตามนะคะช่องฉะหมัยชาแนลมาโดยตลอดนะคะ